รับเชิญมาแล้วก็เรามีบุคคลที่เราคิดถึงเป็นอย่างยิ่งด้วยอาทิตย์ที่แล้วเขาไม่มาแล้วเมื่อเบรกที่แล้วเขาก็ไม่มามาเบรกนี้เขามาแล้วฮัลโหลฮัลโหลใครอ่ะดูแล้วดูแย่มากฮัลโหลวันนี้ที่เป็นวันอะไรก็ไม่รู้นะเ <N> นาะเออจริงๆขับมาแบบรถติดมากแต่ไปประเด็นนี้ตัดไปก่อนเพราะว่าเบรกนี้ครับเราไปอยู่กับนี่เลยผู้มีความสามารถมากๆและมีความสว่า์ในเรื่องของการใช้เสียง อ่าวกคนเนี่ยใช้เสียงในเรื่องของการงานอาชีพต่างๆอย่างพวกเราก็ใช้เสียงในเรื่องของการทําพิธีกรใช่ไห<ช>มฮะแต่มีอีกง,งานหนึ่งครับเป็นการใช้เสียงเหมือนกันในทางสร้างสารรค์ก็คือการภาคการ์ตูนภาคการ์ตูนนะฮะที่เราได้ดูกันตั้งแต่เด็กๆรวมถึงห,หนังหรือภาพยนต์ต่างๆซีรีส์เกาหลีหรืออะไรอย่างงี้ด้วยแล้วตอนนี้เนี่ย มีผู้เชี่ยวชาญนี่ผู้เชี่ยวชาญเป็นนักภากนะฮะที่เรียกได้ว่าเป็นวัยรุ่นอยู่แต่ความสามารถนี้เรียกว่ามืออาชีพนะครับเป็นเขาพาสามารถท่าเป็นการ์ตูนคือเขาพาเป็นเปลี่ยนการ์ตูนนั่นแหละลงไปในการ์ตูนที่เราได้ดูกันนี่ฮะอ่ะไปเจอพวกเขาดีกว่ามาแล้วสวัสดีค่ะแนะนำตัวกันหน่อยค่ะครับเลยอรเอยอเอยัเม เดี๋ยวนะพี่ก็อบอกให้ตอบเป็นเสียงการ์ตูนตอบเป็นเสียงการ์ตูนแ <Okay. S 1> นะนําตัวใช่ไหมครับค่ะเอาเสียงแบบนะ <c oughs> ครับสวัสดีครับผมเชื่อว่าปลายนะครับตอนนี้อายุ23ปีครับอ่าจริงๆแล้วเพิ่งมาทํางานภาคแบบเต็มตัวเนี่ยน่าจะได้สักเกือบเกือบปีได้ครับอแต่ว่าเริ่มสนใจมานานแล้วครับ ต้องหลับฝาหลับตาแล้วฟังนะถ้าเกิดว่าเราเห็นหน้าเขาเนี่ยเราเราจะไม่เชื่อว่าเขาเป็นการ์ตูนเราต้องหลับตาแล้วฟังอ่ะออีกคนนึงค่ะสวัสดีค่ะพี่บอกให้แนะนาเป็นเสียงการ์ตูนใช่ไหมคะใช่ค่ะงั้นเดี๋ยวเป็นเสียงเด็กผู้หญิงแล้วกันนะคะผู้หญิงสวัสดีค่ะฉันชื่อเดียนะคะชื่อจริงชื่อประพิชยาแสวงผลค่ะเออยังยังไงฉันยังไม่ได้เป็นนักพากย์เต็มตัวหรอกนะคะ ฉันภาคในอีเอร์เน็ตนะคะฝังเนื้อฝักตัวได้นะคะเย้า่โอ้โหอ,อันนี้คือเริ่มภาคมาเนี่ยนานหรือ,อยังเลยอ่าถ้าถ้าเข้ามาในวงการแบบจริงๆแบบทำเกือบทุกวันมีงานทุกวันอะไรอย่างนี้ก็ก็น่าจะหลายเดือนนะครับแต่ถ้าถ้านับตั้งแต่เริ่มเริ่มเข้ามาเลยเริ่มเข้ามาเลยนี่ก็ปีกว่ากว่าครับแต่ว่าตอนช่วงเริ่มนี่คือเริ่มตั้งแต่ ยังเรียนอยู่มหาวิทยาลัยปี4ีปี3ปี4แล้วครับเริ่มเริ่มสนใจแต่ว่างานมันจะมีประมาณอาทิตย์ละวันบ้างเดือนเดือนหนึ่งประมาณสอสาครั้งนะครับเดือนประมาณสองสาครั้งมันก็ไม่เยอะมากแต่เพิ่งเพิ่งจะมาเหมือนกับเข้ามาค่อนข้างเยอะนะช่วงไม่กี่เดือนมานี้อ่ะแล้วเดียล่ะเรียนทำมานานยังก็จริงๆยังไม่ได้เข้าไปภาคจริงจริงหรอกค่ะแต่ว่าได้มารู้จักกับเนี่ยแหละค่ะพี่ปลายได้มาเจอกันในบอร์ดแล้วก็ แล้วก็ได้เริ่มทํางานตั้งแต่เมัธยมค่ะตอนนี้ขึ้นชั้นปี3แล้วคือภาพลงในพวกอินเทอร์เน็ตนะฮะยังไม่ได้ที่น้องก็สนใจอยากเป็นนักภาพเหมือนกันแต่ว่ามันก็ติดเรียนด้วยอะไรด้วยก็เลยยังไม่มีเวลาว่างไปสนามจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วจุดเริ่มต้นที่เดียได้มาทําเสียงผ้านี่ก็คือรู้จักกับพี่ปลายในบอ ก็คือ uhm ว่ามีเพื่อนเขารู้จักบ่อนี้มาก่อนแล้วก็ชวนเรามาทำอะค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าอ๋อพอเราได้มาทำาเราก็อุ้ยชอบใช่เลยเนี่ยนี่แหละรู้สึกว่าอุ้ชอบเลยอะค่ะใช่เลยใช่ไหมฮะอ่ะพอพูดแบบนี้เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับหลับตาฟังก็แล้วแต่ไปดูของจริงดีกว่าที่เขาภาคเป็นจริงๆว่าจะเป็นอย่างไรจะสนุกสนานแค่ไหนจะ กะตูเนี่ยนะครับจะมีชีวิตชีวาก,ก็ต้องมีคนพาคใช่ไหมไปดูดีกว่านะครับวันนี้เขาเอาเป็นแซมเปิลที่เขาทําการภาคมาให้เราได้ดูกันด้วยไปดูกันเลยะครับน,รรน,นนนน,นนออเยะะาตตลลดไวีี่มมทริ ให้ฉันไปส่งไหมซินด้โอซินดี้โอใช่จำได้อันนี้ทำไมน้องปีตาไม่ขับรถมาไปดูไปละอันนี้คือเสียงพี่ปลายกับเสียงน้องเดียเลยปะต้องมีรถจริงๆด้วยเสียงอันนี้น้องเดียวไม่ได้พาดครับพอดีว่าคลิปเคยน้องเดียพลาดน้องปีตาไม่เจอกระตายขัรถแต่มาทีสิไม่ได้ทำไมคนนั้นไม่มีใบขับขี่ไม่ขับขี่เหรออ๋อคือเป็นไงเป็นตัวน้องปีตาบิตาแล้วแต่ว่าน้องเดียอันนี้น้องเดียยังไม่ได้พลาดดีว่าคลิปที่ร่วมภาคกับน้องเดียบางทีมันมีปัญหา y o u ูทูบก็ แบนด์ไปอะไรบ้างนะครับที่ญี่ปุ่นอ่าใช่ครับนะฮะงั้นไว้เดี๋ยวเราเอาคลิปคลิปที่มีผลงานร่วมกันเดี๋ยวเราไปแปะส่งท้ายในแฟนเพจของรายการครูทูบแล้วกันเนาะใช่ครับผมเมื่อกี้ได้ฟังคร่าวๆคุ้นกันไหมคุ้นนะคุ้นเพราะว่าคิมนีกี้ก็เคยดูอดูปกติดูคลิปใน Youtube ปล่อยแค่ไหน อ่าไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าถ้านั่งดูทีวันั่งดูอยู่ประมาณ4ี่ห้าชั่วโมงนั่งรูปตาแฉะดูซีรีส์ใช่ไหมไม่ไม่ดูอะไรแบบเรื่อยเปื่อยเรื่อยเปื่อยแบบว่าของแบบแปลกๆโฆษณาฮ่าดีด้ไม่มีใช่ไอะไรหรอบงบดบิดอะไรไม่มีใช่ไหมอะไรหรอล้ำส้งไงอ๋ออะไรอะไรหรออะไรหรอขาอะไรกัน ทำอะไรกัน <c oughs> เออเนอหยุดดุกดึกโอ้ยต้องการกินอะไรให้มันสดชื่นอ่า <c oughs> เดี๋ยวกลับเข้ามาดีกว่านะฮะ,ะมาดูว่าอยากทราบว่าการเริ่มภาคเนี่ยมันยากไหมฮะเหมือนเราต้องไปเป็นตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันยากมากแค่ไหนเอออ่ามันมันจะมีสมมติว่าทําทําในเน็ตเนี่ยมันจะมันต้องตอบสองลักษณะครับเหมือนว่าทําในเน็ตหรือว่าทํา <c oughs> ของจริงมันความ <c oughs> ยากมันต่างกันนะครับถ้าถ้าเกิดว่า ของจริงเนี่ยของอเดี๋ยวก่อนผมผมบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เป็นนักภาพที่เชี่ยวชาญมานานหลายปียยอะไรนะผมก็เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานไม่ถึงก็ฟ้าประธานอะไรกันแล้ว <laughs> ก็ออกออกเดว๋ก่นอนก็คือถ้าของจริงเนี่ยของจริงเนี่ยเราะจะไม่มีเวลารู้เลยว่าหนังมันจะมาเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงคือเราจะมารู้ก็ตอนเราภาพเรามาว่กตอนเราภาพเพราะนั้นเราต้องต้องรู้ว่าซาวมันมาอย่างไงอะไรแบบนี้ครับต้องตีอารมณ์ ตัวละครให้แตกแต่ถ้าเกิดว่าเราภาคอยู่ในเน็ตเนี่ยภาคในเน็ตเนี่ยมันมีเวลาดูว่าอ่ะเราจะภาคเรื่องนี้นะเราจะทําเรื่องนี้เราจะได้ดูหนังก่อนว่ามันเป็นยังไงเราจะทําความเข้าใจกับอารมณ์มันก็ได้อย่างเงี้ยค่ะฝึกกี่รอบก็ได้ก่อนที่เราจะอัดจริงอย่างเงี้ยค่ะอครับนี่มันก็จะต่างกันระหว่างสนามจริงกับที่ทำก็คือสนามจริงนี่เหมือนกับว่าภาคในพวก ที่ออกในโรงหนังเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่ค่ะอ๋ออันนี้นี่คือคนที่พาดนี่คือจะไม่ได้ดูหนังมาก่อนจนตั้งแต่ต้นจนจบถ้าเกิดหนังหนังโลงเนี่ยหนังนังโลงเราจะต้องใส่อารมณ์สดอถ้าหนังหนังโลงหนังโลงเนี่ยมันจะต่างกันถ้าสมมติหนังโลงเนี่ยบางทีเขาจะให้ดูว่าหนังโลงเขาเป็นหนังโลงเนี่ยเขาเขาจะเขาเรียกว่าละเอียดเขาต้องงานงานออกมาดีเขาต้องน้องภาพบางทีมันมีเทคเยอะมีอะไรได้แต่พวกหนังแผ่นหรือว่า ตามช่องอะไรพวกนี้บางบ,บางทีเขาไม่มีเวลามาเหมือนกับว่าเขาเขาทำต้องทําเวลาครับแบบว่าวันนี้ต้องได้สิบตอนวันนี้ต้องได้ห้าตอนอะไรเงี้ยจะไม่มีเวลามาอาจจะถามนิดนึงตัวละครตัวไหนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราเคยพากมาแล้วยากที่สุดยากที่สุดสําหรับสาหรับผมเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่